เช้าอย่างน้องกี้ ตัวเล็กตัวน้อย ว่าไงเจ้าตาล เจ้าแดง พี่วัวมากินข้าวค่ะ กินข้าวลูก อ่ะ อ่ะ กินข้าวลูก กินข้าวค่ะ พี่วัวกินข้าวค่ะ พี่วัวกินได้ไหม อ่ะ พี่วัว อ่ะ น้องกี้อ่ะ น้องกี้กินอะไรลูก กินอะไรลูก แบ่งกันลูก กินอะไรลูก เออ ดูตาล ดูตาลนอนกินเลย ตัวเล็กตัวน้อย น้องกี้กินข้าวลูก แม่มีน้ำให้หนูด้วยนะคะ กินเลยลูก กินให้อร่อยนะคะ เออ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก แดงกินเลยลูก ตัวเล็กตัวน้อยพี่วัวกินเลย ตาลกินเลย โอ้ย ดูตาลนอนกินมีความสุข น้องกี้กินเลยลูก ตัวเล็กตัวน้อยกินเลยลูก พี่วัวกินเยอะๆลูก เออ มีความสุข มีความสุข เดี๋ยวน้องกี้ เดี๋ยวแม่เอาไข่ต้มผสมยาถ่ายพยาธิให้กิน แอบเอายาถ่ายพยาธิใส่ยัดเข้าไปในไข่นะ ยี่ห้อนี้เพื่อนๆ อ่ะน้องกี้อ่ะ น้องกี้แม่ให้หนูกิน น้องกี้ เมื่อกี้แม่ป้อนยาถ่ายพยาธิให้หนูแล้วนะคะ กี้หมอมาป้อนยาถ่ายพยาธิให้หนูแล้วนะ กินยาถ่ายพยาธิแล้วนะลูก เอ้ยจื๋ย